ห้า อันดับไม้ดอกทนร้อนน่าปลูก อันดับหนึ่งดาเลีย หรือรักเร่ เป็นไม้ชนิดหนึ่งที่มีความหลากหลายของสายพันธุ์ และสีสันของดอกสามารถปลูกกลางแจ้งได้ และเป็นไม้ตัดดอกยอดนิยม อันดับสองบานชื่น ดอกบานชื่นมีทั้งแบบดอกชั้นเดียวและดอกซ้อน มีดอกหลายสี สีสันสดใส ปลูกง่าย ทนแดดก้านดอกแข็งแรง นิยมนำไปเป็นดอกไม้จัดแจกัน อันดับสามคาร์เนชั่น เป็นดอกไม้ที่มีความสวยงามอ่อนหวาน มีหลายสี ปลูกง่าย ออกดอกเก่ง นิยมตัดดอกจัดแจกัน และมอบให้กันในโอกาสต่างๆ นอกจากนี้ดอกคาร์เนชั่นยังสามารถรับประทานได้ อันดับสี่ Morning Glory หรือดอกผักบุ้งฝรั่ง เป็นดอกไม้เลื้อยที่นิยมปลูกมาก มีดอกหลายสี ทั้งแบบดอกเล็ก ดอกใหญ่ หรือดอกซ้อน อันดับห้าแอตเตอร์ ดอกแอตเตอร์เป็นดอกไม้ตัดดอกยอดนิยมที่มีหลายสายพันธุ์ ออกดอกเก่ง มีดอกหลากหลายสี ปลูกง่าย ชอบแสงแดด อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดสาระดีๆจากทางเพจ